สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cashchii's Journey ค่ะ กลับมาแล้วค่ะทุกคนหลังจากหายหน้าหายตากันไปตั้งนาน ไม่ได้อัพคลิปเลยเนาะวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนการทำ Lasik นั่นเองค่ะ ก็คือแคทจะบอกลาน้องแว่นคนนี้แล้วเนาะต้องไปดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่านะคะ ก็วันนี้เป็นคืนก่อนวันที่จะไปตรวจตานะคะพรุ่งนี้แคทต้องไปตรวจตาแต่เช้าเลยนะคะ ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ได้อัดตอนเช้าหรือเปล่าไม่แน่ใจก็เลยจะมาอัดตอนนี้ไว้ก่อนเนี่ยถ้าเกิดตอนเช้าได้อัดคลิปนี้อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้เนาะก็เดี๋ยวเราไปนอนแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวตื่นมาแล้วก็ขั้นตอนมียังไงบ้างเดินทางยังไงไปยังไงทำที่ไหนราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ จะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้เนอะเราไม่แน่ใจว่าในโรงพยาบาลเนี่ยเขาให้ถ่ายได้แค่ไหนนะคะ แต่ก็จะพยายามทำให้ทุกคนแบบได้ข้อมูลที่ดีที่สุดกันนะคะบ๊ายบายน้องแว่นกันบ๊ายบาย วันนี้เราก็จะไปตรวจตาทำ Lasik กันค่ะทุกคน คุณพยาบาลเขาบอกว่าก็ให้ไปตอนเวลา8โมงถึง8โมงครึ่งเนาะ ตอนนี้ก็7โมงนิดๆเดี๋ยวออกจากบ้านกันแล้ว ก็การทำ Lasik คุณพยาบาลเขาบอกว่าห้ามแต่งหน้าบริเวณตาเนาะ แล้วก็ห้ามทาครีมก็เลย วันนี้ก็จะไปหน้าสดนี้แหละ แต่เดี๋ยวทาลิปเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าตรวจตาแล้วจะได้ทำ Lasik ในวันนี้เลยไหม เดินทางกันดีกว่า let's go ไปตรวจตาเพื่อทำ Lasik ก็คือไม่ควรจะขับรถไปเองนะคะ วันนี้แคทก็เลยมีป๊าป๊าขับรถไปให้ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันดีกว่า ต้นไม้บังหมดเลยครับ แต่เรามาทำที่โรงพยาบาลลาดพร้าว โรงพยาบาลลาดพร้าวไม่ใช่นี่ฟู้ดแลนด์เกือบแล้วเกือบเดี๋ยวเข้าฟู้ดแลนด์แล้ว โรงพยาบาลลาดพร้าวอยู่นี่ เข้าทางนี้ได้ ลาดพร้าว95ปิ้วไปอาคาร2กันฮะ ถึงโรงพยาบาลแล้ว ต้องไปที่อาคาร2ชั้น G ค่ะ ไปกัน ตึกแก้ว หลังจากลงทะเบียนเสร็จก็ขึ้นไปชั้น4ครับ ลิฟต์ชั้น4ต้องกรอกประวัติการ ไปพื้นที่เสี่ยงโควิดด้วยนะฮะ เมื่อกี้ก็มีการซักประวัติแล้วก็ ไปวัดสายตาแล้วก็วัดความ ความดันลูกตามาแล้วฮะ คุณหมอมาขอแว่นตาไปเช็คฮะมองไม่เห็นอะไรเลย
A few minutes later.
เมื่อกี้เขาไปประเมินตาแล้วก็ฟังคุณหมอพูดมาค่ะ ก็คือตาเราอ่ะมันมีจุดสีเหลืองๆขึ้นในกราฟเนาะ หมอบอกว่าถ้ามีจุดสีเหลืองๆขึ้นเนี่ย มันแบบว่ามันมีความโค้งของเราเป็นความโค้งมันอาจจะโค้งเยอะอะไรเงี้ย จริงๆหมอ prefer ให้ทำ PRK มากกว่า เพราะว่าจะกินเนื้อกระจกตาน้อยกว่าการทำ Lasik อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราไม่มีเวลาพักฟื้นยาวเนาะ เราก็เลยบอกหมอว่าเราอยากเลือกไปทาง Lasik มากกว่า แต่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้องไป PRK เดี๋ยวเรามาอธิบายว่า PRK กับ Lasik ต่างกันยังไงทีหลังเนาะ เดี๋ยวเราคุยกับคุณหมออีกรอบกัน หยอดยาขยายม่านตาไป แสบตามากครับ กระตุยเลย โอเค เพิ่งตรวจตาเสร็จ อุ๊ย สรุปแล้วเราทำวิธี PRK ค่ะทุกคน เพราะว่า กระจกตาเรามันโค้งเกินไป คุณหมอบอกว่าถ้าทำ Lasik มันจะเสียเนื้อกระจกตาไปเยอะ แล้วแบบว่ามันมีโอกาสเสี่ยงต่อโรคต่างๆ ก็เลยเลือกเป็น PRK ไปเนาะ ก็ เสียงดัง มาชำระเงินแล้วก็เดี๋ยวรอ รับยาแล้วก็ไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเริ่มทำ Lasik กันค่ะ ไปเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะ
1 hour later.
ทำ Lasik แล้วก็ต้องมีการ เซ็นยินยอมด้วยนะ อุ้ย ไปแสดงความยินยอมการขัดผิวกระจกตานะ เพราะทำ PRK จึ๊บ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 
A few minutes later.
เสร็จแล้ว ไวกว่าที่คิด แล้วก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะคะทุกคน เดี๋ยวเรา ค่อยมาสรุปกันอีกทีเนาะ เดี๋ยวต้องลงไปข้างล่างแล้ว นี่มีรถวีลแชร์มาให้นั่งลงมาชั้นหนึ่ง แต่เดี๋ยวป๊าป๊าไปเอารถอยู่ ก็เดี๋ยวขึ้นรถแล้วกลับบ้านได้แล้วครับ รวดเร็วมาก งง อันนี้ ตาปิ้งตาปิ้ง
3 hours later.
เราอยู่บ้านแล้วค่ะทุกคน นี่ก็คือแบบเพิ่งตื่นมาเนาะ สรุปแล้วเราทำวิธี PRK นะคะ ก็คือว่าพอกระจกตาเราอะมันมีข้างหนึ่งที่มันโค้งเกินนะคะทุกคนก็เลยจะทำวิธี Lasik ไม่ได้เนาะ วิธี PRK คืออะไร วิธี PRK เหมือนกันที่แบบเปิดแผลเนาะ สะกิดแผล แล้วก็ใช้เลเซอร์ทำให้มันเกิดแผล แล้วก็รอให้เนื้อเยื่อตามาคุมปิดเอง วิธีนี้จะหายช้าฟื้นตัวช้ากว่า Lasik แต่ว่าก็คือจะไม่เหลือแผลที่ตานะคะ คุณหมอบอกว่า เพราะว่าถ้าเป็น Lasik มันจะเป็นการใช้เลเซอร์เปิดกระจกตาเนาะ เป็นเปิดขึ้นอย่างนี้เป็นบานพับ แต่ว่า PRK เป็นการสะกิดสะกิดให้เกิดแผลเหมือนเป็นเวลาเราลบแล้วมีแผลนั่นแหละค่ะ เนื้อเยื่อรอให้สมานเอง พอมันติดคืนมา 100% ก็เลยจะแทบไม่เหลือแผลให้เห็นเลยนั่นเองค่ะ ระหว่างนี้ก็คือต้องนอนเยอะๆ พักเยอะๆเลย แล้วก็มียาหยอดตามาให้ด้วยค่ะ ก็ปฏิบัติตามที่แพทย์สั่งเนาะ จะได้หายกันไวๆ แล้วเดี๋ยวจะมาคอยอัปเดตนะคะว่าวันที่ 2 3 4 อะไรเงี้ย มันจะมองเห็นเป็นยังไงมากขึ้น แสบตาไหมอะไรไหมนะคะ จะมองเห็นชัดแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็เป็น วันแรกหลังจากที่ทำมานะคะ ก็ เพิ่งตื่นเลย ลืมตาแทบจะไม่ขึ้นเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องไปล้างตากันเนาะทำความสะอาดดวงตากัน แล้วก็เอา น้องอันนี้ออก แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเห็นชัดแค่ไหนนะคะ วิธีทำความสะอาดตานะคะ ก็คือเขาให้ตัวน้ำเกลืออันนี้กับสำลีมาเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องแกะน้องนี้ออกก่อน จึ๊บ ค่อยๆแกะเพราะมันเจ็บมากเลย แล้วก็ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะอุ้ยเป็นรอยเลย แล้วก็ แกะสำลีออกมาคือแกะได้แล้ว ก็ได้สำลีก้อนกลมๆ นี่ น้ำเกลือนี่ต้องบิดลงไปในนี้เพื่อเจาะนะคะ ก็เปิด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  หยดให้เต็ม ให้ชุ่มๆ ถ้าจะชุ่มแล้วเราก็ต้องบีบออกมา หมาดๆแบนๆตึ๊บๆแล้วก็พับ พับให้เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้คือคุณพยาบาลเขาสอนมา จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เป็นสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วก็เช็ด ใช้ที่ล้างมือเช็ดนะคะ ต้องเช็ดอย่างระวังนะคะ ต้องแบบ เช็ดอย่างระวัง ระวังเข้าตา ห้ามให้โดนตาเลยเด็ดขาด เพราะว่าตอนนี้แบบว่าเรามีเลนส์ในตา มันเซนซิทีฟมากๆ โอเค อันนี้ก็เป็นการเช็ดหนึ่งข้างเสร็จแล้ว ทำซ้ำอีกข้างหนึ่งค่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นการเช็ดตาทำความสะอาดตาวัน แรกนะคะก็เสร็จแล้วต้องทำแบบนี้7วัน อุ๊ยส่วนน้อง แมลงวันอันนี้ก็เดี๋ยวต้องล้างด้วยสบู่ แล้วก็ผึ่งให้แห้งแล้วก็ติดเฉพาะตอนนอนแล้วค่ะวันนี้แคทก็จะไม่ต้องใส่แล้วแต่ว่าจะต้องไปใส่แว่นสีดำเนาะเพราะว่ากันแดดกัน UV เข้าตา เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนอ๋อข้อควรระวังก็คือใน7วันแรกห้ามน้ำเข้าตาเด็ดขาดก็อาบน้ำก็อาบแต่แค่ตัวนะส่วนหน้าก็เดี๋ยวเอาน้ำมาเช็ดเช็ดเช็ดเอานิดหน่อยตรงส่วนอื่นแต่ว่าอย่าให้เข้าตานะ ไปแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนเป็นรอยเห็นปะเป็นรอยน้องแมลงวัน
แว่นอันนี้ตลกมากเลยทุกคน อันนี้คือคุณหมอให้เอามาใส่ไว้นะคะ กันแดดกันแสงเนาะ ทุกคนมันมีปัญหาเว้ยสำหรับการทำตาเราต้องพักก็คือ เราทำอะไรดี <laughs> ไม่มีอะไรจะทำทุกคนมองจอนานก็ไม่ได้ นี่คือมองผ่านแว่นก็ยังรู้สึกแบบเคืองๆตานิดนึงเลย ทำอะไรนานไม่ได้ นี่นั่งฟังเพลงเล่นอย่างเดียวแบบใช้ชีวิตนั่งนั่งนอนนอนอยู่บนเตียงลงไปข้างล่างนิดนึงก็กลับขึ้นมาใหม่เพราะข้างล่างแบบเปิดบ้านแสงเข้าแสบตามาก <laughs> อันนี้คือทุกคนที่จะทำตาก็ต้องเตรียมใจไว้นิดนึงนะคะ มันไม่มีอะไรให้ทำจริงๆนะ มันจ้องอะไรไม่ได้เลยตลกดี ต้องเปิดหมดเลยนะ เพราะผมก็จะจิ้มตาใช่ไหม ผมข้างหลังก็แบบรบกวนอะไรเงี้ย ก็ต้องแบบอยู่อย่างเงี้ย ดูสภาพดิ <laughs> ตลกอะดิ เห็นก็ตลกตัวเอง
The next day.
สวัสดีค่ะทุกคนลืมตาแทบไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวเราจะต้องไปล้างตาก่อน เพื่อจะลืมตาขึ้นเนาะ ตาบวมเลย
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5:30 นะคะ ก็คือยังลืมตาไม่ค่อยได้เนอะ แล้วก็ดูเหมือนจะตาช้ำไหม แบบบวมๆหน่อยนึง มันแสบตามากๆเลยล่ะ แบบว่าลืมตาได้ทีละนิดทีละข้าง แล้วก็มองอะไรไม่ค่อยชัดเลยค่ะ เดี๋ยวก็ จะต้องกินข้าวแล้วก็กินยาแล้วเดี๋ยวก็ไปนอนซะนะ <laughs> วันนี้นอนทั้งวันเลย แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่ามันจะดีขึ้นไหม หายหรือยัง เฮ้ยอยากหายแล้วอ่ะ อยากมองเห็นโลกชัดๆ ก็สู้แสงได้มากขึ้นหน่อยนึง แต่ก็ยังไม่ได้มากนะก็ยังจะต้องรีตาอยู่ เดี๋ยวจะไปใส่แว่นสีดำเหมือนเดิมแล้ว เมื่อกี้ลงไปบอกป๊าว่าสู้แสงได้หน่อยนึงแหละ ป๊าบอกว่าอย่าไปสู้มันลูกยอมมันไปก่อน <laughs> น่ารักมาก แล้วก็เดี๋ยวต้องเหน็บผมขึ้น ไม่ได้สระผมเลยเนี่ย คิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี อยากสระผมแล้ว เฮ้ย
3 hours later.
ป๊าป๊าซาลอน สระผมให้ เพราะว่าหัวเหนียวไม่ไหวแล้ว เย้ มามาบ่นไม่หยุดเลยครับ น้องหมา น้องหมา สุดแสนสบาย
ไม่ต้องถ่าย
เนี่ย <laughs> หมาไม่
พูดถึงบ่อยๆ ตัวจริงหล่อกว่าในทีวีอีกนะคะเนี่ย
ป๊า สุดยอด
Good morning ค่ะทุกคน เมื่อกี้เราไปล้างตามาแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้ไม่รู้ทำไมตื่นมาที่ขอบตาหลุด <laughs> น่าจะเผลอนอนดิ้นหรือยังไงก็ไม่รู้เนาะ แต่ตาบวม ใช่ไหม ใต้ตาบวมนิดนึง แต่ว่าก็โฟกัสได้ชัดขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบมองชัด ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแหละ แต่ว่าก็ยัง แสบตาอยู่นิดหน่อย แต่สู้แสงได้มากขึ้น เฮ้ย อีก2วันไปเอาเลนส์ออกนะคะทุกคน จะเป็นยังไงนะ เลนส์ยังอยู่ดีไหมเนี่ย น่าจะยังอยู่นะ ไปแล้ว เดี๋ยวไปอาบน้ำกินข้าวก่อน ตาตอนนี้ก็มองชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ แต่ยังไม่ได้แกะไอ้นี่เลย เดี๋ยวไปล้างหน้าล้างตาก่อน เพิ่งตื่นเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่6แล้ว ก็มองเห็นชัดขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ยังมองใกล้ๆไม่ชัด เมื่อคืนเราออกไปข้างนอกกับป๊าป๊ามาเนาะ เพิ่งรู้ว่าทำมาแล้วอะ ไม่ใช่เพิ่งรู้สิ คุณหมอเขาบอกแล้วแหละว่า ทำมาแล้วตอนกลางคืนจะมองเห็นไฟแบบฟุ้งๆ ก็คือฟุ้งมากค่ะทุกคน แค่เห็นลูกศรแบบทับกัน จะทำกราฟิกให้ดูตรงนี้ ทับกันแบบเนี้ย นี่แหละ ก็เลยทำให้รู้ว่าคนที่เพิ่งไปทำตามา ก็ทางที่ดีก็อย่าเพิ่งขับรถนะคะ ตอนกลางคืนยิ่งแล้วใหญ่เลย ห้ามขับเด็ดขาด เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน แล้วก็เดี๋ยวมากินข้าว ใช้ชีวิตวันที่6กันค่ะ ออกมาซื้อส้มตำไก่ย่างกิน แล้วก็มาส่งของด้วย ออกมากับป๊าป๊าให้ป๊าขับรถให้ ก็คือจริงๆวันนี้อากาศมันค่อนข้างครึ้มเนาะ เหมือนฝนจะตก จะให้เห็นได้ยังไงนั่นแหละ ดูจากด้านหลัง ก็เลย ลืมตาได้กลางแดด เรียกว่ากลางแดดแล้วก็ไม่ก็ครึ้ม แต่ก็ยังต้องใส่แว่นตาอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้คือแบบว่านั่งอยู่ใต้ต้นไม้ด้วย จอดรถอยู่ใต้ต้นไม้ด้วย อากาศครึ้มด้วย ก็เลยพอจะเห็น ตอนนี้น้องตาซ้ายอ่ะยังไม่ค่อยชัด ยังมีอาการแบบว่าบางทีก็แบบเหมือนตามันขี้เกียจจะลืมอ่ะ มันจะอยู่อย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็โอเคค่ะ ใกล้หายแล้ว เย้ จะได้มองเห็นชัดๆ โดยที่ไม่ต้องใส่แว่นแล้วเนอะ วันที่7แล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็ สู้แสงแดดได้มากขึ้น แดดอยู่ฝั่งนี้ สู้แสงแดดได้มากขึ้น แต่น้องตาซ้ายอยู่ดีๆ ก็เหมือนมีอะไรเข้าตาไม่รู้ ตอนนี้ก็เลยแสบตา เดี๋ยวก็จะไปหยอดฆ่าเชื้อกับหยอดน้ำตาเทียมดูเนาะว่าเป็นอะไร แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณหมอนัดไปเอาเลนส์ที่อยู่ในตาออกแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนาะ ก็ดีขึ้นค่ะ ก็มองอะไรชัดขึ้นนะคะ แต่ก็ยังมีอาการแบบมองใกล้ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่อยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าเอาเลนส์ออกแล้วผลจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังนะว่าการทำ PRK คืออะไรค่าใช้จ่ายเสียไปเท่าไหร่ยังไงนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปเอาคอนแทคเลนส์ในตาออกกันแล้วค่ะ ก็คุณหมอนัดไว้ 8:30 เนาะ ก็ตอนนี้ 7 โมงกว่าๆแล้วแหละ 7 โมงจะ 8 โมงแล้ว เดี๋ยวเราจะออกจากบ้านแล้วก็เดินทางไปโรงพยาบาลลาดพร้าวกันค่ะ ไปเอาคอนแทคเลนส์ออก ดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดินทางกัน ถึงโรงพยาบาลแล้วฮะ แล้วก็ยื่นใบนัดไปแล้ว มาคุณพ่อเหมือนเดิมคุณพ่อขับรถมาให้ฮะ ก็เดี๋ยวรอดูว่า <laughs> อุ๊ยผมกระเด็น รอดูว่าเอาเลนส์ออกแล้วจะเป็นยังไง ต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวถามคุณหมอกัน
ก็หลังที่ถอดคอนแทคเลนส์หนูอาจจะรู้สึกเคืองตามากขึ้นเล็กน้อยเพราะว่าเนื้อข้างใต้คอนแทคเลนส์คือเนื้อกระจกตาเรา ซึ่งมันจะไม่เรียบเท่ากับคอนแทคเลนส์ฉะนั้นเดี๋ยวหนูกลับไปก็พักสายตาหยอดน้ำตาเทียมพอผ่านไปสัก 2-3 วันผิวเรียบขึ้นเราจะรู้สึกโล่งขึ้นนะคะ ส่วนความคมชัดตอนนี้มันยังซ้อนๆนิดนึงอยู่ ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ให้หลังจะดีขึ้นนะคะ โอเคนะ ยาฆ่าเชื้อหนูหยุดได้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นยากลุ่มยาลบรอยฝ้านะคะ เก่งมากๆเลยหลับตาได้ค่ะ ซึ่ง ล้างหน้าได้แล้วนะ หลังจากที่ถอดคอนแทคเลนส์ ค่ะมองตรงๆนะคะตรงๆ หลับตาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เอาหน้าออกค่ะ ก็ถึงนิดนึงไหม ใช่ไหมเดี๋ยวหมอหยอดยาให้แป๊บนึงนะคะ เอาหน้าขึ้นนะคะ หลับตาเลย
ก็คือวันนี้กลับไปก็ยังไม่คว
พักสายตา
รทำงานใช่ไหมคะ
ถ้าลืมตาไหวพอทำงานเบาๆได้นะคะ ใช้สายตาหนัก ค่อยหลับโอเค ใช้สายตาหนักอาจจะยังไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะรู้สึกว่าแสบตาเคืองตานะคะ แต่ผ่านไปสัก 2-3 วัน ผิวมันเรียบขึ้นหนูจะโล่งขึ้น แต่ความคมชัดจะช้าหน่อย PRK เหมือน การเดินช้าๆ แต่ยังไงไปถึงจุดที่ชัดเหมือนกัน แล้วก็ข้อดีของช่วง2-3 เดือนให้หลังอะพอมันเห็นคมชัด 100% อะเทียบแล้วตาจะหายแห้งไวกว่ากลุ่ม Lasik นะ
อ๋อ
แล้วหนูก็กลับไปแบบจะว่าขยี้ตาหรือแต่งหน้าอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวมากเรื่องของตากระจกตานะคะ โอเคค่ะ
ใช้เวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์
ใช่ค่ะจะซ้อนน้อยลงนะ
ค่ะ
โอเคค่ะใส่แว่นดำถูกต้องแล้วยาลดฝ้าหนูได้ไปแล้วครั้งที่แล้วเนาะหยอด4
ใช่ค่ะ
ครั้งต่อวันนะคะ
4 ครั้งต่อวัน
ใช่แล้วก็น้ำตาเทียมหยอดทุกชั่วโมง
ค่ะ
นะคะ
ได้
หายขึ้นได้กว่าตอนแรกเพราะไม่มีคอนแทคเลนส์ละ เนาะก็คือตาแห้งมันจะหายไวหน่อยหลังจากถอดคอนแทคเลนส์นะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ เย้เอาเลนส์ออกแล้ว แล้วก็ได้น้องตัวเขียวกลับบ้านด้วย เย้ ทำที่นี่ เดี๋ยวกลับบ้านไปสรุปให้ฟังค่ะผม เงียบ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน แต่เมื่อกี้ลืมอัปเดต ก็คือเราเอาเลนส์ออกไปแล้วเนาะ ก็ พอเอาออกไปปุ๊บตาเบลอเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ยังเบลออยู่นะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าๆแล้วค่ะ เอาออกไปตั้งแต่ประมาณ 9 โมง ใช่ แต่คุณหมอบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติเนาะ หลังจากเอาเลนส์ออกก็จะตาเบลอๆประมาณวันสองวันอย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะดีขึ้น ก็ต้องหยอดยาลดฝ้าด้วยเนาะ หยอดทุกวัน4เวลา เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน นั่นเอง แล้วก็จะมาอัปเดตว่าสนนราคาอยู่ที่ 35,100 บาทค่ะ 100 บาทที่เกินมาก็คือค่ายาลดฝ้าที่คุณหมอหยอดให้เราก่อนกลับบ้านมาด้วยเนาะ เป็นราคาที่โอเคมากนะคะ เราทำที่โรงพยาบาลลาดพร้าวค่ะ กับคุณหมอสุทธินีหรือคุณหมอน้ำผึ้งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวแอบ insert Facebook คุณหมอไว้ตรงนี้นะ กับคลินิกด้วย อ่ะ เดี๋ยวแปะ2อันเลยเป็นคุณหมอกับ คลินิก Lasik ของโรงพยาบาลลาดพร้าวนะคะ ใครสนใจก็ลองไปทำกันดูเนาะ ส่วนวิธี PRK ที่เราทำคืออะไรเอ่ย วิธี PRK ก็คือการที่เราทำให้กระจกตาเราเป็นแผลนะคะ แล้วก็ปิดพลาสเตอร์ไว้ด้วยคอนแทคเลนส์นั่นเองค่ะ โดยจะใช้เลเซอร์ในการทำนะทุกคน แล้วก็ปิด คอนแทคเลนส์แมะลงมาที่ลูกตานั่นเอง อยู่อย่างนั้น 7 วัน แล้วก็ไปเอาคอนแทคเลนส์ออกค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเห็นโลกที่สดใสนั่นเอง เทคนิค PRK ก็ดีนะคะทุกคน อย่างน้อยก็แบบว่าให้ร่างกายเรา recovery เราก็ได้พักผ่อนด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ